สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะมื้อนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทสนุกค่ะเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะมื้อนี้เซลแคทก็อยู่ที่ร้านสนุกค่ะเช่นเคยนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นะคะลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งสวยๆไว้ใส่งานนะคะ ราคาบ่แรงแคทแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็นเจ้า Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V นะคะขับ สี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นรถปี สิบเอ็ด ราคาตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะลูกค้า ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ไม่อยู่ที่ สองแสน กว่าๆเท่านั้นนะคะลูกค้าเดี๋ยวไม่เดี๋ยวแคทสิพาไปเมืองด้านในเนาะเจ้าตัวนี้นะคะ สวยเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องได้เป็นรถเจ็ดที่นั่งเนาะรถสวยๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมาเมืองด้านหน้านะคะ เจ้า Fortuner นะคะ ด้านหน้าสวยสมบูรณ์แบบเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ด้านหน้ากระจังหน้านะคะบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้ารถบ่มีส่วนหนักพลิกคว่ำนะคะ นี่เลยค่ะสองล้มต่างๆนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะพ่อแม่พี่น้องหลอดไฟสภาพสวยๆนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักนะคะ ไฟสภาพสวยสมบูรณ์แบบหลอดไฟโปรเจคเตอร์หลอดไฟฮาโลเจนต่างๆ สภาพสวยครบๆเนาะ ไฟตัดหมอกค่ะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยสมบูรณ์แบบเจ้าตัวนี้เป็นรถปีสิบเอ็ดเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยค่ะ สีสวยๆนะคะ สีขาว มามึงแม็กค่ะ แม็กสภาพสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องกันแม็กนะคะบ่แตกบ่หักเด้อสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้าเจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าแม็กเทแห้งได้นี่ แม็ก ที อาร์ ดี เห็นบ่ค่ะ นี่เลย เป็นแม็ก ที อาร์ ดี สปอร์ตทีโวนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมามึงนะคะลูกค้า ซุ้มล้อนะคะลูกค้าเดี๋ยวถ้ามาเมืองเนาะซุ้มล้อหัวน็อตบ่มีการแกะการไขซุ้มล้อเดิมๆจากโรงงานนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง บันไดข้างนะคะลูกค้าแน่นๆหนาๆแบบนี้เลยค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่แก้มน้องเด้อ นี่เลยพ่อแม่พี่น้องกระจกนะคะ สภาพสวยๆเป็นโครเมียมสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ เบ้าจับประตูนะคะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นเบ้าจับประตูจากโตโยต้าเนาะเบ้าจับประตูโครเมียมค่ะ กระจกเดิมๆค่ะพ่อแม่พี่น้องกระจกเดิมๆนะคะ เดี๋ยวไปเมืองภายในค่ะพ่อแม่พี่น้องภายในนะคะ ได้เป็นเบาะหนังเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะลูกค้าเบาะบ่ขาดบ่ช้ำนะคะ การเย็บตะเข็บเส้นได้บ่มีขาดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเบาะสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาเมืองเบาะ คนนั่งข้างๆค่ะลูกค้าเบาะสภาพสวยๆเลยนะคะ เบาะแท้เบาะเดิมนะคะลูกค้าเนี่ยเลย สภาพสวยๆนะคะ เกสามารถเปิดได้ค่ะได้เป็นเกียร์ออโต้เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ มี push control ต่างๆให้ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ V ขับ สี่ เนาะราคาแค่เจ็ดแสนเอ่อห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นค่ะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนะคะลูกค้า นี่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง หน้าเรือนไม้ต่างๆนะคะสวยๆเลย พวงมาลัยนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ สามารถลดเสียงเพิ่มเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยเด้อ หน้าเรือนไมล์ค่ะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะไมล์อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้ากิโลนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะลูกค้า บ่มีกันก่อไม้ใดๆทั้งสิ้นเด้อจ้า คอนโซลด้านบนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานนะคะลูกค้ารถบ่ช้ำบ่มีคราบกาวต่างๆ คอนโซลกลางค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นช่องแอร์นะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบ นี่เลยค่ะลูกค้าฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เด้อได้เป็นแอร์ออโต้ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ได้เป็นเกียร์ โฟร์ wheel นะคะลูกค้าหัวเกียร์งามๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเกียร์ออโต้คันบันไดสภาพสวยๆสภาพสวยเลยพ่อแม่พี่น้อง เจ้าตัวนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หมื่นพันกว่าๆเท่านั้นนะคะลูกค้าหมื่นพันกว่าๆเนาะหมื่นพันหมื่นสองฟรีดาวน์นะคะได้รถเจ็ดที่นั่งไปไว้ใช้งานนะคะ สำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีนะคะลูกค้าจะเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะเมืองไล่ค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นเพดานด้านบนนะคะ สภาพสวยสะอาดสะอ้านนะคะลูกค้า บ่ช้ำรถบ่ช้ำนะคะ การันตีวารันตีเลยนะคะลูกค้ารถสวยรถเดิมแน่นอนโครงสร้างนะคะลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะการไขแผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะ โครงสร้างนะคะลูกค้ามึงเลยค่ะ แผงประตูสภาพสวยๆเนาะ นี่เลยค่ะลูกค้าหัวน็อตนะคะ สภาพสวยๆนะคะโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะลูกค้าเจ้าตัวนี้เป็นเจ้า ที อาร์ ดี นะคะ ตัว Sportivo เนาะ ที อาร์ ดี Sportivo นะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเมืองภายในค่ะลูกค้าภายในนะคะลูกค้าเบาะแถวสองเนาะเป็นเบาะหนังสภาพสวยๆแบบนี้เลยค่ะเบาะตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะ ภายในแบบว่าสะอาดสะอ้านนะคะลูกค้า เมืองเลยค่ะผ้ายางต่างๆนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเนาะสภาพเพจต่างๆนะคะพ่อแม่พี่น้อง นี่เลย แผงประตูนะคะลูกค้าบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยนะคะลูกค้ารถประชัมเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เป็นน้องอ่าโฉมหน้าปีสิบเอ็ดค่ะน้องเป็นโฉมหน้าปีสิบเอ็ดนะคะลูกค้าเดี๋ยวมาเมืองด้านหลังค่ะลูกค้าด้านหลังนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะคะลูกค้าเป็นอ่าโตขับเคลื่อนสี่ล้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สภาพสวยเลย สวยนะคะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดบ่ต้องห่วงนะคะ มีพี่ๆไฟแนนซ์และเปอร์เซ็นต์เอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านหน้าซองกันเนาะรถสวยๆแบบนี้ค่ะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องมีรายได้อาชีพที่ชัดเจน สำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีค่ะจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องห่วงเลย แถมให้อีกนะคะค่ะฟรีไปเลยค่ะเก้าสิบวันนะคะ ไปผ่อนอีกที่ปีหกเจ็ดค่ะพ่อแม่พี่น้อง เหนียวเลยค่ะ ด้านหลังสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้าสามารถพับเบาะเก็บเบาะได้นะคะใส่สัมภาระสิ่งของต่างๆได้เลยนะคะรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวแบบนี้นะคะ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะพ่อแม่พี่น้องได้เป็นแอร์สามแถวนะคะลูกค้า เพดานด้านบนสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้า รถสภาพสวยๆสะอาดสะอาดนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างครบๆค่ะพ่อแม่พี่น้องโครงสร้างนะคะ เดิมๆรถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตีวารันตีเลยค่ะ ไฟถ่ายนะคะ เดี๋ยวมาเมืองไฟถ่ายนะคะค่ะไฟสภาพสวยสมบูรณ์แบบบ่มีริ้วรอยในการใช้งาน ไฟบ่แตกบ่หักนะคะพ่อแม่พี่น้อง เจ้า Fortuner คันนี้นะคะลูกค้าเจ้าตัวนี้เนาะสวยจัดเลยลูกค้าแวะเวียนเข้ามาเมืองรถได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกค้าลมเก่าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่าจังหวัดกทมนะคะลูกค้ารถสวยๆแบบนี้ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเซลล์แคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ แม็กเท่เท่ล้อๆแบบนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง แม็กสวยๆนะคะ ประมาณสิเปลี่ยนตัวคัสซี่นะคะลูกค้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เนี่ยเลยค่ะบันไดข้างสภาพสวยสมบูรณ์แบบสติกเกอร์ทุกอย่างครบๆเบ้าตาประตูนะคะโครเมียมสภาพสวยนะคะลูกค้า มาเมืองแผงประตูค่ะลูกค้าแผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยนะคะรถสะอาดสะอาดสวยๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอบโจทย์แน่นอนค่ะมึงเลยค่ะเบาะสภาพสวยนะคะ นี่ภายในกว้างขวางนะคะลูกค้า ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนาะบ่ต้องห่วงเลยนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ วิดีโอคอลเมืองรถได้เด้อค่ะ แผงประตูค่ะสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้ารถบ่ช้ำเลยนะคะ น้องปีสิบเอ็ดรถบ่ช้ำเลยนะคะ รถสวยๆค่ะพ่อแม่พี่น้องเบาะสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้า เนี่ยเลยค่ะ เบาะตาปั๊ม ที อาร์ ดี Sport Tivo นะคะมึงเลยค่ะเบาะสภาพสวยเนาะพายงพายางลูกค้าสภาพสวยพร้อมใส่งาน หัวน็อตสวยๆค่ะลูกค้าโครงสร้างสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถเจ็ดที่นั่งไว้ใส่งานนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถครอบครัวไว้ใส่งานโทรเข้ามาสอบถามเซลล์แคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า หรือว่าแวะเวียนเข้ามาเมืองรถกันก่อนได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกค้าลมเก่าร้านที่อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่านะคะ แวะเวียนเข้ามาเมืองรถกันก่อนนะคะลูกค้า สำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดบ่ต้องห่วงเด้อสามารถวิดีโอคอล เมืองรายละเอียดกับเซลล์แคทต่างๆได้เลยนะคะลูกค้ารถสวยๆแบบนี้รถเจ็ดที่นั่งราคาบ่แรงแบบนี้ ไปไว้มาไว้แน่นอนนะคะอ่ะต่อไปนะคะพ่อแม่พี่น้องเซลล์แคทกับสิพาลูกค้าไปเมืองของเครื่องเจ้า Fortuner นะคะพาไปเมืองของเครื่องเจ้า Fortuner กันจ้า แม่พี่น้องเขากับมาเมืองของเครื่องเจ้า Fortuner นะคะ ก่อนเมืองของเครื่องนะคะลูกค้ามาเมืองมุมกว้างๆกันก่อนนะคะลูกค้ากระจังสิได้ตัดสินใจกันได้เลยนะคะลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เครดิตดีประวัติดีนะคะลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยเด้อจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยลูกค้าบ่ต้องใส่เงินออกรถนะคะ เอารถสวยๆแบบนี้ไปขับเลยค่ะ แถมโปรโมชั่นพิเศษพิเศษให้พ่อแม่พี่น้องอีกนะคะลูกค้าขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วัน ไปผ่อนอีกที่ปี หกสิบเจ็ด นะคะพ่อแม่พี่น้องรถสวยๆแบบนี้ค่ะลูกค้าเดี๋ยวเราก็ไปเมืองของเครื่องเจ้า Fortuner นะคะ เจ้า Fortuner คันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นเครื่องดีเซลเด้อพ่อแม่พี่น้องได้เป็นเครื่องดีเซลเครื่องสี่สูบเด้อ เจ้าตัวนี้แรงมาอยู่ที่ร้อยหกสิบสามแรงมากค่ะพ่อแม่พี่น้องฝาครอบเครื่องนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะลูกค้าฝาครอบเครื่องดำๆเงาๆงามๆแบบนี้ค่ะ ของเครื่องนะคะลูกค้าสะอาดสะอ้านหัวน็อตบ่มีการแกะการไขเลยนะคะ ของเครื่องสภาพสวยๆเลยค่ะบ่เยิบนะคะ รถสภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ หัวน็อตนะคะลูกค้าสภาพสวยๆคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะลูกค้าของเครื่องสภาพสวยสมบูรณ์แบบ นี่เลยค่ะคานหน้าบ่คดบ่หักบ่งอนะคะรถทุกคันสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สายไฟต่างๆนะคะของเครื่องเนาะเลขเครื่องเลขถังสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้หมดนะคะลูกค้าแบตเตอลงแบตเตอรี่นะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าบ่ว่าสิเป็นโตเพจนะคะแผ่นเพจสติกเกอร์มออกอต่างๆนะคะ หัวกะโหลกหัวกะโหลกสภาพสวยสมบูรณ์แบบเด้อ มาเมืองค่ะลูกค้าหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงสวยๆค่ะฝากระโปรงเดิมๆแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ สีขาวสีสม่ำเสมอเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยค่ะ ตาปั๊มโตโยตงโตโยต้าอยู่ครบๆนะคะพ่อแม่พี่น้องแผ่นกันความร้อนอย่างกระทงอย่างกระแทกสภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานเลยนะคะลูกค้าออกรถไปแล้วไม่ต้องไปเฮ็ดอีหยังเพิ่มเติมนะคะรถสวยๆแบบนี้ตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องแน่นอน หัวน็อตค่ะสภาพสวยๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆค่ะลูกค้าสวยๆแบบนี้สำหรับลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวไว้ใช้งานโทรเข้ามาสอบถามเซลล์แคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า หรือว่าแวะเวียนเข้ามาเมืองรถกันได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกคาร่มเกล้าร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดบ่ต้องห่วงเด้อค่ะ ทางร้านนะคะ รับจองออนไลน์บัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพีพีไฟแนนซ์สิแลนไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้อง ถึงที่หน้าบ้านหน้าที่ทำงานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้านะคะบ่สะดวกมารับรถเองนะคะ มีบริการส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้าน หน้าที่ทำงานกันเลยนะคะ มื้อนี้นะคะลูกค้าเครดิตดีประวัติดีค่ะ เอาโปรโมชั่นพิเศษพิเศษไปเลยนะคะขับฟรีเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเก้าสิบวัน ไปผ่อนอีกที่ปีหกเจ็ดนะคะต้อนรับปีใหม่นะคะลูกค้า save เงิน save อ่า save เงิน save ทองเมือบ้านเมือซองกันเนาะพ่อแม่พี่น้องรถสวยๆแบบนี้นะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทว่าผิดประการใดผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ มื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ ก่อนสิลาไปเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เซลแคทเด้อเวลามีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะหรือว่ามาอัปเดตกันนะคะพ่อแม่พี่น้องก็จังสิบ่ได้พลาดกันเนาะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ